คุณรู้ไหม ในสมัยโรมันโบราณ คนดื่มเลือดนักสู้กลาดิเอเตอร์เพื่อรักษาโรคลมชัก ในสมัยโรมันโบราณ กลาดิเอเตอร์ไม่ได้เป็นแค่นักสู้ พวกเขาถูกมองว่าใกล้ชิดกับเทพเจ้า คนโรมันเชื่อว่าเลือดสดของนักสู้ที่พ่ายแพ้ มีพลังวิเศษรักษาโรค โดยเฉพาะโรคลมชัก หลังจากการต่อสู้ ผู้คนจะรีบเก็บเลือดจากนักสู้ที่ตาย บางคนดื่มสดๆ และร้อนๆ จากร่างของผู้แพ้ บางคนบดเป็นผงหรือผสมกับไวน์ หมอในยุคนั้นอ้างว่ามันได้ผล แต่ความจริงคือ พวกเขากำลังดื่มเลือดของคนตาย การปฏิบัติที่โหดร้ายนี้เกิดขึ้นมาหลายศตวรรษ เลือดของกลาดิเอเตอร์กลายเป็นสัญลักษณ์ของชีวิต ความตาย และความสิ้นหวังในการรักษา คุณจะกล้าดื่มเลือดมนุษย์เพื่อรักษาโรคหรือไม่?